Draft คืออะไร Trace คืออะไร แล้วก็มีสิ่งที่เราควรทำไหม มีอะไรที่มันต้องระวังหรือเปล่านะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็พบกับฝ้าย Freya Art อีกแล้วนะคะ เอาจริงๆ เห็นหลายๆคนเนี่ยยังเรียก Draft กับ Trace ไม่ค่อยถูกนะคะ ฝ้ายเองก็เพิ่งจะมาเรียกถูกเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ ที่แบบว่าไป research ไปดูฝรั่งซิว่าเขาใช้ Draft กับ Trace ในกรณีไหนบ้างนะคะ ซึ่งก็ตรงข้ามกับความเข้าใจของศิลปินชาวไทยหรือว่านักวาดชาวไทยท่านอื่นๆนะคะ ก็ไหนๆแล้วก็มาเรียกให้ถูกกันดีกว่าเนาะ เราจะได้คุยกับคนต่างประเทศเขารู้เรื่องนะคะ Draft เนี่ยมันก็คือการร่างขึ้นมานะคะ โดยที่ไม่มีตัวช่วยเลย ไม่มีรูป ไม่มีอะไรที่สามารถให้เราทาบได้นะคะ ก็จะเป็นการขึ้นโครงแล้วก็ขึ้นรูปเองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นมามั่วๆ หรือว่ามีการแบบว่าขึ้นโครงมาก่อนเป็นขั้นเป็นตอนเนาะ การร่างอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลยนอกจากดินสอแล้วก็กระดาษ ถ้าใช้ iPad อะก็จะมีแค่ iPad กับ Apple Pencil นะคะ แล้วก็จะไม่มีรูปให้ทาบเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นการ draft นะคะ ไม่ใช่การทาบรูปอย่างที่ทุกคนคิดเนาะ ก็เรียกให้ถูกด้วยนะ การ trace เนี่ยก็คือจะหยิบรูปอะไรก็ตามแต่นะคะ เอามาเป็นแบบแล้วเราก็วาดทาบลงไปนะคะ ซึ่งฝ้ายจะแบ่งเป็น 3 ประเภทใหญ่ๆแล้วกันค่ะ ประเภทแรกเนี่ยก็คือจะเป็นการใช้รูปถ่ายมาเป็นแบบเนาะ ก็จะเป็นรูปถ่ายอะไรก็ตามแต่นะคะ แล้วเราก็เอามาวางแล้วก็วาดทับลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ trace เส้นนะคะ trace เส้นเนี่ยก็จะเอา trace มาแค่เส้นนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนเลือกเอาว่าเราจะลงสีเองไหมหรือว่าจะ trace สีไปด้วยดีเนาะ มันก็จะมี 2 แบบนะคะ จะ trace เส้นอย่างเดียวแล้วก็เอามาลงสีเอง หรือว่าจะ trace ทั้งแสงทั้งเงาด้วยนะคะ อันนี้ก็ฝ้ายคิดว่ามันก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะที่สามารถทำได้ มันทำให้งานเสร็จไวขึ้นนะคะ แล้วมันก็เป็นทางลัดที่ลัดมากๆเลยนะแปลว่ามันก็เป็นวิธีการทำงานของแต่ละคนนะคะ บางคนเขาก็อาจจะมีความจำเป็นที่ต้องทำอย่างนั้น อย่างเช่น งานไหนที่มันรีบมากๆ หรือว่ามันต้องการความแบบที่มันเป๊ะมากๆอ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นการ trace ไปอะเนาะ ประเภทที่2นะคะ ก็คือจะเป็นการใช้งานคนอื่น หรือว่ามันจะมีอีกชื่อเรียกนึงก็คือเป็นการ reproduct นะคะ แต่ว่าการ reproduct เนี่ยมันก็แบ่งไปอีกว่ามันจะ reproduct แบบ trace ไหมหรือว่าไม่ trace เนาะอันนี้มันก็จะมีเรื่องของศิลปินคนอื่นเข้ามา ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะแบบละเอียดอ่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาส trace รูปของศิลปินท่านอื่น แล้วก็ trace มาทั้งเส้นทั้งสี แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนองค์ประกอบอะไรเลย อย่างเช่น จะวาดรูปของ Van Gogh รูป Starry Night ก็จะเป็น Starry Night เลย จะไม่มีการเปลี่ยนองค์ประกอบอย่างอื่นอะไรทั้งนั้นน่ะ ก็ฝ้ายว่าควรจะให้เครดิตเขาด้วยเนาะ ประเภทที่ 3 ค่ะประเภทที่ใช้งานตัวเองนะคะ มันก็จะเป็นในกรณีอย่างเช่น เราอาจจะ draft รูปขึ้นมาก่อนแบบเป็นร่างเป็นโครงขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยมา trace เส้นให้มันละเอียดอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการ trace ได้เหมือนกันนะคะ ก็มีประมาณ 3 แบบเท่านี้นะคะ ก็เลือกเอาว่าอยากจะใช้แบบไหนนะสำหรับฝ้ายแล้วเนี่ยฝ้ายใช้ทุกแบบเลยนะคะ มันก็แล้วแต่กรณีนะคะว่าโปรเจกต์ที่ได้รับมาเนี่ยมันมีเรื่องของเวลาเข้ามาด้วยอะเนาะเอาจริงๆในโลกของงานillustration สาย commercial เนี่ยมันจะเป็นแบบมันจะค่อนข้างทุนนิยมหน่อยหนึ่งอะมันจะไม่ค่อยมีลูกค้าหรือว่าแบบคนที่จ้างคนไหนเขามานั่งจับผิดว่าแบบเฮ้ยเราทาบหรือเปล่าเรา trace หรือเปล่าอะเอาเข้าจริงๆอะเขาแทบไม่ได้สนใจตรงนั้นเลยเขาเหมือนเขาจะสนใจแค่ว่างานเนี่ยมันเสร็จตามบีฟไหมแล้วเขาเนี่ยสามารถเอาไปใช้งานต่อไปทำงานต่อให้ในโปรเจกต์เขาได้หรือเปล่านะคะ มันก็จะไม่มีกรณีที่แบบว่าเอ้ยน้องพี่รู้นะว่าน้องเนี่ย trace มาพี่ขอไม่จ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเราทำงานเสร็จเวลาเนี่ยเขาก็ดีใจมากแล้วเนาะ โลกความจริงมันก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> Welcome to the real world จ้า หรือว่าถ้าใครอ่ะอยากที่จะวาดรูปที่ไม่ต้องใช้ตัวช่วยเลยจริงๆอ่ะฝ้ายแนะนำให้ เรียนวาดตั้งแต่พื้นฐานนะคะ จับดินสอจับกระดาษไปเลยอ่ะเรียนวาดตั้งแต่พื้นฐานตั้งแต่ว่ารูปทรงง่ายๆ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความยากไปนะคะ ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาแบบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ดูอย่างเด็กที่เรียนศิลปะดีเขาแบบ <laughs> กว่าจะติวนะคะ หลายปีเลยนะคะ แล้วก็เข้าไปเรียนด้วยอะเนาะเด็กที่เรียนอยู่ในศิลปะนะเขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะวาดได้เหมือนแล้วก็วาดได้สวย realistic ทุกคนนะแต่ละคนเขาก็จะมีแบบ character ที่แตกต่างกันไป บางคนวาดเหมือนไม่ได้ บางคนวาดเหมือนได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่แน่นอนเสมอไปนะคะว่าเรียนศิลปะแล้วมันจะต้องวาดเหมือนได้เร็วอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนที่ ไม่ได้เรียนทางด้านศิลปะมา แต่ว่าพยายามฝึกวาด บางอย่างที่มันยากอย่างเช่นวาดคนอย่างเงี้ยก็อยากจะให้ใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นรูปทรงที่ค่อนข้างยากอะเนาะฝ้ายแนะนำให้ทำควบคู่กันไปเลยทั้งสองอย่างนะคะ เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะเสริมกันแตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่นการ draft เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ซึ้งเลยนะ รู้ซึ้งของโครงสร้างของสิ่งของนั้นๆ ที่เรากำลังวาดอยู่นะคะ ว่ามันขึ้นแกนยังไง มันมีรูปทรงยังไงนะคะ แล้วก็การ trace เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเห็น detail บางอย่างที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเนาะมันจะมี detail อะไรมากมายอยู่ในนั้นนะเราก็สามารถ หยิบเทคนิคการ trace อันนี้เอามาโปะเข้ากับการ draft ได้มันจะทำให้งานเนี่ยออกมาดีขึ้นดูว้าวมากขึ้นนะคะ ก็แนะนำให้ทำควบคู่กันไปนะคะ เก่งขึ้นไวขึ้นมากๆแน่นอนเนาะ ก็คลิปนี้เท่านี้นะคะ ก็มาพูดสั้นๆนะคะ ไม่รู้ว่าตัดออกมาแล้วมันจะสั้นไหม <laughs> เนาะโอเค ไงก็กดไลค์กด Subscribe กันตามธรรมเนียมนะจ๊ะ บ๊ายบาย
ว่าทำอะไรครับ กวนเหรอ ฮะ กวนเหรอ ว่าทำอะไรครับมองกล้องหน่อยเร็ว